สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในสูตร3ตัวนะครับสูตร3ตัวทั้ง6สูตรนั่นแหละก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะใช้มายาวนานเลยนะครับทั้ง6สูตรนี้ซึ่งในล่าสุดนะครับก็ตัดเข้านะครับมีตัดเข้าในสูตรนี้นะ นะครับ ตัดเข้าในสูตรนี้แล้วก็นะฮะมีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะซึ่ง ในสูตรเนี้ย มันมักจะไปออกย้อนหลังนะครับงวดหนึ่งนะเท่าที่ผมดูแล้วมา3งวดแล้วนะครับ392นะครับแล้วก็06เนาะ ก็คือสูตรนี้นะครับเนี่ย สูตรที่5เนี่ยมันมักจะไปออกย้อนหลังงวดหนึ่งนี่92มา92นะครับนี่02ก็มา02 20 87 78นะครับก็มา8778เนี่ยสูตรที่5นะฮะสูตรที่5มักออกย้อนหลังแล้วก็ในสูตรเนี้ย มักมาในเด่นล่างนะครับในหลักร้อยเนี่ย ก็กลับมาแล้วนะครับในสูตรนี้นะครับมาดูทั้งสูตรทั้งหมดนี้แล้วกันนะฮะว่าจะได้นะครับในที่ในเลขไหนนะครับเนาะมาเริ่มนะครับต้นจากในสูตรแรกเลยนะฮะก็มีสูตร2สูตร3สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8นะครับสูตรนี้เคยเข้า3ตัวแล้วนะครับเนาะ ถ้าได้เข้าแล้วนี่มาต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ มาดูกันนะฮะมาเริ่มจากในที่ในสูตรที่2กันก่อนเลยนะครับสำหรับในสูตรที่2นะครับ นะครับหนึ่งว่าล่าสุดออกไปที่ใน3 9 2 0 6มาไหมนะครับเนาะไม่มานะครับเนาะ ไม่มีสักตัวนะแต่มี6นะ ในล่าสุดนะฮะจับ3ตัวนี่ก็จะเป็นนะครับในที่1 1 2 9 1 3 9 2 2 9นะครับแล้วก็2 3 9นะครับหลักหน่วยเป็น9ตัวเดียวนะครับสูตรที่2ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่3นะครับสูตรที่3ในสูตรนี้นะฮะงวดที่แล้วก็6ก็ไปล่างเนาะเด่นล่างนะครับล่าสุดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยจับ3ตัวนะครับในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน6 6 2 8 6 3 8แล้วก็7 2 8แล้วก็7 3 8นะครับสำหรับในสูตรที่3นะฮะ อันนี้งวดที่แล้ว3 9 2 0 6นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนี้เลยนะฮะสูตรที่5นะสูตรมักจะออกย้อนหลังนะครับเนาะเท่าที่ดูแล้วนะครับ3 9 2 0 6มักจะไปออกย้อนหลังนะในงวด ก่อนนะครับเนาะ เอาของเดิมนะมาออกในงวดถัดมานะครับซึ่งล่าสุดหลักร้อย2กับ0หลัก10 1กับ2แล้วก็หลักหน่วยเป็น7นะ ก็จับ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 2 1 7 2 2 7 0 1 7แล้วก็0 2 7อ่ะหรือไม่ซื้อเอาในชุดนี้ ก็ไปซื้อเอาในงวดนี้นะครับเนาะ เนี่ย เนาะเผื่อมันจะมาออกอีกนะฮะเผื่อมันจะเป็น3งวดเนาะที่มันออกแบบนี้นะครับก็ตัดซื้อ96เนาะตัดซื้อ96 96 97 26 27จะเบิ้ลไหมนี่อ่ะ66แล้วกันนะถ้าเบิ้ล นะครับ เนี่ยเนาะหรือจะซื้อเอาในชุดนี้นะฮะนี่ย้อนหลังไปในงวดนี้แต่ถ้ามันมาชนใน งวดล่าสุดเหมือนกันนะ27นะครับในตรงนี้ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรที่5เนาะน่าสนใจนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่6นะฮะ สูตรที่6สูตรที่6นะครับ หลักร้อยหลัก10หลักหน่วย7 8 9แล้วก็2 3นะครับ จับ3ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 9 2 7 9 3 8 9 2นะครับแล้วก็8 9 3นะฮะสลับในที่ในสูตรนี้ก็นี่ฮะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมนำไปตัดด้วยเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่7นะฮะสูตรนี้ก็ เคยเข้า3ตัวมาแล้วเนาะนะฮะ ในครั้งก่อนนี้นะครับ3 9 2 0 6เนาะ ก็ตัดเข้านะฮะตัดเข้า2ตัวนะไปตัดเข้าล่างนะครับ ก็ตัดเข้าบ่อยนะครับครั้งก่อนก็8 7นะครับ6 6 8 5 3 4 9 9นะครับหลังๆนี้ก็ตัดเข้า มางวดเว้นงวดเนาะล่าสุดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับจับ3ตัวนะฮะในที่ในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 9 0 0 9 1 1 9 0 1 9 1นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในสูตรที่7แล้วกันนะครับสูตรที่7นี่ หลักหน่วยกับหลัก10นะมาเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ นี่หลักหน่วยหลัก10มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะครับในสูตรนี้ อันนี้มา5มา1มา2มา9มา3มา2มา1มา6นั่นแหละนะครับหลักร้อยหลัก10เนี่ยนะครับในสูตรที่7เนี้ยนะครับมาเลขเด่นบ่อยอยู่ก็ล่าสุดก็แสดงว่าต้องเน้น901นะฮะเนาะ เน้น9เน้น0เน้น1นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่8นะครับสูตรนี้ หลักร้อยนี่มาเด่นล่างบ่อยนะครับแต่มันก็หลังๆนี่เริ่มจะพลาดแล้วนะครับเนาะนี่2งวดติดๆแล้วก็งวดที่แล้ว ก็มานะครับเนาะหลักร้อยมักมาในเด่นล่าง นะครับ3 9 2นะครับ06อ่ะนี่6ครั้งก่อนหลุดนะ ล่าสุด2 3 4ในหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับจับ3ตัวนะครับสลับในที่ในสูตรนี้เนาะก็จะได้นะครับก็จะเป็นในที่ใน2 2 5 5 3 5 5 4 5 5นะครับ หรือจะเน้น2 3 4ไปในที่ในล่างนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นในสูตรทั้งหมดเลยนะครับสำหรับในล่าสุดนะครับสำหรับในทุกๆสูตรนะก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะยังไงก็ขอให้นะครับเข้าอีกเดือนดีอีกแล้วกันนะครับเนาะนั่นแหละนะหรือจะ ซื้อเอาในตามนี้เลยนะนี่96 97 26 27นะ66นะเพราะว่ามัน ออกย้อนหลังนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ นี่92นี่ ในสูตรที่5นี่มาออกข้ามงวดนะครับ คำนวณอีกงวดหนึ่งมาออกข้ามมาอีกงวดหนึ่งนะครับนี่20เนาะ แล้วก็นี่87เนาะคำนวณอีกงวดหนึ่งไม่มาข้ามมาออกอีกงวดหนึ่งยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเฮงๆรวยๆปังๆขอให้โชคดีถูก3ตัวเข้า3ตัวถูก3ตัวตรงๆแล้วกันนะฮะใครที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยในงวดวันที่1กรกฎาคมแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ